ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง 10 ของเล่นเก่าแต่เก๋าของเด็กไทยสมัยก่อน คุณเคยเล่นบ้างหรือเปล่านะฮะ เมล็ดต้อยติ่งเม็ดป้อแปะของเด็กไทยหลายคนโดยเฉพาะเด็กบ้านทุ่งจะหัวมุงกันทีเดียว ในเวลาที่เอาเมล็ดต้อยติ่งมาใส่ในกะละมังใส่น้ำเพราะมันจะแตกดังโป๊ะเป๊ะ สร้างความบันเทิงใจดีใจได้ดีเลยล่ะ แต่บางคนกำไว้นานๆระเบิดใส่มือให้เจ็บๆคันๆก็มี ตุ๊กตากระดาษ ชิ้นนี้เหมาะสำหรับเด็กหญิงตัวน้อยพบได้ทั่วไปตามหน้าโรงเรียนบรรดาคนชายจะคัดสรรแบบใหม่ๆมาแขวนขาย ยั่วยวนใจเมื่อซื้อไปเล่นแล้วนอกจากมีชุดใหม่มาอวดกัน ยังมีสารพัดบทบาท และเป็นพ่อแม่หรือเพื่อนหรือเป็นดาราในละครดังช่วงนั้นๆ กระโดดยางเป็นของเล่นที่มีกันทุกโรงเรียนชนิดที่ว่าถ้าบรรจุในโอลิมปิกเกม ประเทศเราจะมีนักโดดยางทีมชาติจำนวนมาก การเล่นมีกันหลายแบบ แต่ส่วนใหญ่จะเล่นการโดดข้าม ตั้งแต่ขั้นอีตุ้มมีเข่าขอบตูด บั้นเอว ดุมหนึ่งหน้าอก และสูงสุดยกสุดแขน ซึ่งต้องใช้ลีลาตีลังกาเอาปลายหัวแม่โป้งเกี่ยวยางลงมาให้ได้ ส่วนใหญ่นักเรียนหญิงเล่นเก่ง เป่ากบ ของเล่นบ้านๆเอายาง วงเลือกตัวสวยๆแล้วเอามาเป่าแข่งกัน มีทั้งเป่าเดี่ยวดวลตัวๆให้กินกันก็ชนะหรือเป่ากอง ใครชนะกวาดยางไปลอยข้อมือ ระดับเซียนต้องมียางวงร้อยข้อมือยันข้อศอก เป่ารางดินน้ำมัน อันนี้สร้างจินตนาการสุดและยังต้องปั้นรางๆเนียนๆอาจมีเนินมีหลุมบ้าง เพื่อสร้างความเร้าใจของรางดินน้ำมัน แล้วใครเป่าผ่านด่านเข้าเป้าได้ก่อนก็ชนะไป หมากเก็บ สมัยก่อนนู้นคงเป็นการเก็บก้อนหินเนียนๆมาเล่นกันแบบธรรมดาวัสดุหาได้ไม่ยาก แต่สมัยที่จุกแจงเล่นเป็นโซ่ที่นำมาต่อกันให้ได้ครบ5ก้อน ล้อมวงกันในห้องเรียนสนุกดี ดีดลูกแก้ว เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงต้องเคยเล่นกันอย่างแน่นอน กติกาง่ายๆคือต้องหาหลุม แล้วดีดลูกแก้วให้ลงหลุม ใครลงก่อนก็สามารถดีดให้คนอื่นตายได้ ใครตายก็อาจโดนกินลูกแก้วไป แต่กติกาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้ว แต่จะตกลงกันครับ หน้ากาก จำได้ว่าสมัยก่อนเคยฮิตมากๆ เด็กบางคนถึงกับพกมาโรงเรียนเพื่อมาเล่นสวมบทบาทเป็นตัวละครนั้นจริงๆ เช่นหน้ากากเซเลอร์มูนก็จะมาแสดงท่าทางปราบเหล่าร้าย เมื่อมองกลับไปสมัยนั้นก็ฮาตัวเองไม่น้อยเลยล่ะครับ ตุ๊กตุนจำได้ว่าสมัยก่อนจะขายแบบใส่โล่ไว้เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่เด็กผู้ชายมีหลากหลายแบบ หลากหลายสีให้เลือกสะสมกัน และนำมาแข่งกันตามกติกาที่กำหนดขึ้นเคลียร์ไพ่ ไพ่ที่เห็นกันนี้เป็นสติกเกอร์ที่แถมมาจากขนมไม่รู้ว่าทำไมถึงเรียกว่าเคลียร์ไพ่กติกาเกมนี้จะแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะต้องเคลียร์ให้ไพ่ทับกันหรือตบให้ไพ่คว่ำใครแพ้ก็โดนกินไพ่ไป ก็ขอจบคลิป 10 ของเล่นเก่าแต่เก๋าของเด็กไทยสมัยก่อนไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ